เกมวันนี้เป็น Roblox ในเกมเป็นเกมผีที่มีการเลียนแบบต่อจากตอนที่แล้วเราอยู่กันที่โรงแรมที่ไหนสักที่ที่ไม่ใช่โรงแรมมันน่าจะเป็นสถานที่ที่ถูกเลียนแบบให้เหมือนบ้านพักสามหัวใจ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา เฮ้ย โอ้โห เข้ามาที่คอนโดหรูหรา อลากา เสมกี เสนาประจำมะ
เฮ้ยทำไมกูเดินไปไม่ได้อ่ะ
เอาก้า
โอเค
โอเค ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
มันมันบั๊ก อ๋อไม่อ๋อ
อืมก้านี่ชอบทำ ก้าชอบเหยียบบนหลังคนน่ะ ก้าชอบทำนาบนหลังคนเบียดเบียนคนอื่นผู้อื่นเนี่ย
โอเคกูโอ๊ยกูผิด
ดุ้ง เงบ
อย่านะอย่ามีผีขี้นะไม่เอานะ
เงบ เงบ
เอ้ยโหลดผีเฮ้ยโหลดผี
เออทำไมไอ้นิวขยับ
<laughs> อะไรเนี่ย
ไอ้นี่คือใครอ่ะ
อะไรเนี่ย คุยหน่อยสิ
อ่านดิเขาบอกว่าอะไรวะ
โอ้ doing man
เออลิฟต์ เอาเฮียขึ้นลิฟต์เอาจิบ
how
เธอคือใคร
หายแล้ว
you miss
โอ้ยเฮียเอากูเอา
อะไรปีศาจ ญี่ปุ่น
แฮม
อะไร
อยู่ชั้นบนขึ้นลิฟต์มา
แป๊บหนึ่งก็หนึ่ง
แป๊บนึงนะ
มันบ้า มันนะมันบ้าข้างเหรอ ใช่ป่าวะ
มันบ้าคลั่งมาก
แค่
บ้าละห่ำ
เออเออเออขอด้วยเฮ้ยมันโหลดผีจัด
ไอเพลงเนี่ยเพลงอะไรวะไอเพลงขึ้นลิฟต์เนี่ยอยากรู้อ่ะทำหากราฟิกมันอยู่
ไม่รู้
แฮมประตูเปิดไม่ได้หรอกข้างหน้า
ลาท
เฮ้ย
นี่เฮีย
ทุย
รอด้วย
ซ้ายขวาขวาและซ้ายดีโอเค
ซ้ายอับปีขวาบรรลัยไปบรรลัยอยู่
อ๋อ โอ้โหโหลดโหลดโหลดจัดเลยโหลดผีจัดเลย แล้วไฟแม่งปุ๊บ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 
มีเสียงดนตรีตรงนี้
ไปนู่นไหมคิน
มีเสียงดนตรี
แสดงว่าฝั่งนู้นดิ
แฮมแตก
ตรงไหนครับ
<laughs> แฮมแตก
อ้าว
เอ้า โดน jump scare ปะเนี่ยแฮม
โดนจัดๆเลยมันดีดมันดีดอะไรนะพิมพ์ พิมพ์เส้นสาย
โอ้ยเหี้ยตกใจแฮมไอ้สัส
ทำหน้าหลอนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่อยู่ดีๆก็เขียวๆหัวยุ่ง
หน้าตัวละครยังหล่อเท่จะออก
รอด้วย
ๆไม่แฮมทางซ้ายมันตัน
โอเคแล้วไปทางขวาที่มันอยู่
จริงเหรอ
ใช่ ลองเปิดดูห้องยังอ่ะเปิดไม่ได้ใช่ไหม
ประตูก็เปิดไม่ได้สักบานด้วย ไม่ได้
นั่นไงเสียงดนตรีมาละยินไหม พิมพ์เส้นสาย
ฮ่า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 
แต่มาเป็นเด็กนะ
อ่าดูการแสดงเขาอ่ะ
เพราะมากค่ะเพราะมากค่ะที่รัก เพราะมากค่ะที่รัก เพราะมาก เพราะมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
มันไปไหน
ไม่อยู่แล้วเอ้ามันไล่กู
มันไปไหนแล้ว <laughs>
เหี้ยมันกลับไปแล้ว
แฮมแฮมตายยัง
ไหลอย่างงี้เลย
ใครอยู่ตรงลิฟต์แล้วก็
เฮ้ยเฮ้ยเดินทะลุเดินผ่านมันมาได้เว้ยเราต้องเล่น
รู้เลยมันกูเป็นอะไร
เทียมสะดุ้งเฉยแล้วเอาแทมขึ้นลิฟต์มาแล้วลิฟต์หายโอ้เขาวงกตด้วยตอนนี้
ข้าตายยัง
ไม่ต้องถ่ายหรอก
รอสมาชิกคนเจอหีก่อนนะ
<laughs> กูมาแล้ว
<laughs> ไปไปไปเราไปกันต่อเถอะ ต่อกล้า
ชินนอนผ่านยัง
ไม่ผ่านแทบไม่เดินเลย
เราจะไปทาง
ชินนอนเราต้องเดินลอดมันมาให้ได้เว้ยแล้วก็เดินตรงดิ่งมาเลยแล้วก็เลี้ยวพอเป็นพื้นไม้อะให้เลี้ยวซ้าย
ขวาเราจะไปทางขวายาว สี่ห้า ใช่แต่เจอแรกมันมีคนออกเป็นคนก็ปิงไม่ยอมเล่นอ่ะ
ไม่อันนี้คืออะไรทางออกเหรอ
แล้วก็ปิงไม่เล่นเองอ่ะ
ทางออกใช่ไหม
ก็อยู่ดีปิงก็ไม่เล่น
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเกมหมด
ตรง ตามทาง
แต่ในกูงี้เลย
แล้วก
อาวีไหม
็ เฮ้ยเราต้องไปซ้ายล้วน เอ่อเดินตามทางแล้วก็เลี้ยว พอถึงสองแยกก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอะไรวะเลี้ยวซ้าย
พื้นไม้อยู่ไหนวะ
เปิดห้องไม่ได้ปิง
เลี้ยวซ้ายตรง
เชื่อมรู้
เลี้ยวซ้ายให้ขวา
เปลี่ยน
ขวาไปขวาอีก
ผ่านแล้วเว้ย
มา
ทาง
ไอ้เหี้ย
แล้วก็ตรงไปถึงสี่แยกให้เลี้ยวซ้าย
เดียวก่อนนะคุณกล้าบอกใคร วะ
แล้วก็
โอกาสไง
โอ้โหมันคานก้า
ตรง แล้วก็
มันโรคพิษสุนัขบ้า
ฮะ
เดียวก่อนนะเหมือนไอ้เหี้ยทีมเคยพูดไว้
แต่มันอาจจะไม่เจอตัวแบบเดินแบบเมื่อกี้ก็ได้
เอออาจจะไม่เจอแต่มันอาจจะคานมาไงคานมาไง
เฮ้ยแฮมทำไมแฮมไม่รอกูเลยอ่ะ
เอาก้าเอาก้านึกว่าก้าตามหลังกันมา
กล้า เมื่อกี้มันดักอยู่โถงทางเดิน
ไม่ได้ตามกูนับนับ map อยู่กูตาม map อยู่ มันต้องมีตายกันบ้างแล้วเว้ย
มันไล่ทำละ มันไล่เร็วมากมันไล่เร็วมาก
มี
มันไล่เร็วมากมันไล่เร็วมาก
ไล่เร็วเหรอ จำสแกร์เหรอ
แฮมแตก แฮมแตกทุกคนแฮมแตก มันไล่เร็วมากมันไล่เร็วมาก
สวัสดี ชินนอนจำดิ เดินตามทางเดินจากจุดนี้ตรง
ไม่ บอกเลยว่า
โอเค
โอ้โหแฮมโดนไล่เทียมจำทางไม่ได้เลย
เดินจากจุดนี้ไปเรื่อยๆตามทางพอถึงสองแยกให้เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงตามทางสี่แยกแล้วตรงไปให้หาชิ
เก
นอน
ตายดีกว่า
สี่แยกตรงไป ตรงไปสี่แยกอีกรอบหนึ่งก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ใช่
ตะเกียวแฮม
แล้วเออเอาเอา
เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยว เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไป
อ๋อ โอเค โอเคเข้าใจแล้วไปละ
กูเกลียด
ตรง
รีบจำแผนที่และรีบไปได้แล้วไอ้พวกหน้าตูดล่ารูเอ๋ย
เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวา
โอเคเลี้ยวขวา
มึงกูว่าไอ้เขียวๆคือต้นไม้ เขียวๆอ่อนๆอ่ะกูว่าต้นไม้จริง
เขียวๆคือต้นไม้ แล้วมันทำไมถ้าเราเหยียบปุ๊บจะเดินช้าเออว่ะสีขาวคือไฟสีขาวคือไฟ
แป๊บนึงไม่รู้เดี๋ยวกูเหยียบต้นไม้แป๊บนึงแฮมแฮมอย่าพึ่งมานี่กันกูเหยียบลองเหยียบต้นไม้แป๊บนึง
เหยียบต้นไม้
ไม่เกี่ยวแฮม
โอเคจำที่จุดเริ่มต้นของเราตรงนี้
โอเคสาม
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรขาวๆ
โอเค
ขาวๆคือหลอดไฟก้าขาวๆคือหลอดไฟ
แฮมอะไรขาวๆข้างหน้า ไม่ไม่ไม่อะไรแวบแวบอยู่ตรงแถวแถวโคมไฟตรงนั้นน่ะ
เอามันมันมันจะเป็นโอ้โหชัดเจนมันนี่แหละ
เอาแล้ว
<laughs> มันนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่ใช่มันคานมันคานมัน
ไอ้มาค
มันคานเหรอ
คาน มันคานมันมันกล้าเคยเคยแบบเล่นแบบท่าหมา <laughs> ท่าหมาอย่างนั้นเดินแบบหมาเดินแบบหมา
มันเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดินแบบหมา
จวนเหรอ
รู้สึกว่าทำไมไฟมันกระพริบแรงๆวะ
เออ
ตรงไปจนถึงหลอดไฟอันหนึ่งเลี้ยวซ้ายก็ไปถึงจนถึงหลอดไฟอันหนึ่งเลี้ยวซ้ายโอเค
ใช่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 
โอเคสาม สอง
สามสองไป
หนึ่ง <laughs> ไม่มีใครวิ่งสักคนเลยแต่ให้วิ่ง
แฮมมันคานนี่
แล้วก็ซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ขวา
ซ้ายตรง
มันมากะ
ซ้ายไปขวา
มันมา
อี
ถ้าบอกกับมันมา
เกมเหี้ยเกมหน้าหนังหี เอ้าไอ้ไอ้แฮมรอด
แถมว่าใช่ก้าสีเขียวคือนี่ คือหญ้า
ใช่สีเขียวคือหญ้า เธอกล้าเป็นไร
เราต้องไปที่ไม่มีหลอดไฟหรอหรือไงทำไมมันตัวใหญ่ขนาดนั้น
เหี้ยโคตรใหญ่เลย
มันวาร์ปได้ด้วย
ชอบโคตรใหญ่เลยแฮม
ใช่คือมันวาร์ปได้ด้วย
แฮมแล้วกูจะไปยังไงทำไมแฮมไม่ตาย
มันวิ่งตามตูดแฮมเลยอ่ะ
แฮม
หืม
ไม่ใช่มันให้หลีกหลีกเลี่ยงหลอดไฟปะ
ไม่รู้ดิ
หรอกูว่าใช่เฮ้ยแต่มันยังไงมันก็เจออยู่ดีเปล่าวะ
เนี่ยแต่ว่าเราต้องอ้อม อ้อมแบบคือแบบอ้อมโคตรอะคือโคตรอ้อมอะเดินยังไงก็ได้ให้มันอ้อมโคตรอะ
โอเคทำมาถึงละ
อ้าว
ไอ้ ไอ้แฮมไอ้ควย
อ้าว อ้าวเหี้ยหลุด
เอ้า
อ้าว chapter สาม อ้าว ผ่านคนนึงแล้วมันผ่านหมดเลย
เออดีแล้วไม่ต้องเดินแล้วกู
เออเออ ดีละ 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 ดีละไอ้สัส ดี ดี โคตรโคตรเลย
มันไล่หลังให้มาติดติดเลย
ไอ้แฮมมึง
ใช่
อะไร
สตรีม stamina มึงก็ไม่หมดไง มึงก็วิ่งหนี
เราเราต้อง
ไม่ทัน
สบาย
เราต้องไอ้นี่เว้ย
แฮม แฮมเติมไปเก้าล้านบาท
เฮ้ย เราต้องวิ่งแบบ
ขี่
เราต้องมีสติอะ แบบต้องดู map ด้วย
กดชิป
อะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
กดชิป วิละครั้งกดชิปวิละครั้งรัวๆ กดวิ่งอ่ะ ละครั้งทีละครั้งทีละครั้งทีละครั้งอ่ะ
แบบ
มันจะวิ่งแล้วก็ฟื้นฟูวิ่งฟื้นฟูวิ่งฟื้นฟูอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
เฮ้ยอันนี้มันไม่มีวิ่งแล้วอะ มันมีแต่เปิดไฟฉาย
เอาเดี๋ยว chapter สามเหรอใช่เหรอ
ใช่ ใช่ chapter สาม
เอาว่ะ
แล้วกูจะต้องเจอตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย แล้วมันไม่มีให้วิ่งด้วยมึง
Where am I ฉันอยู่ไหน
ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
โอเคบังคับตาย นะ
The in
โอ้ดีได้ใส่
เริ่มไม่ตกใจแล้วดิ
จบหรือมั้ง
End of chapter หนึ่งเอ้าเดี๋ยวนี่คืออ๋อเพิ่งจบ chapter หนึ่งเหรอ
ฮะ
อ๋ออันนี้ chapter ย่อย
พ่อมึงให้พ่อมึงเล่นเถอะไอสัตว์
เพิ่งจบ chapter หนึ่งเพื่อน End chapter หนึ่งว้าว
ว้าว แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยว้าว
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
อย่าฮัมเพลงได้ไหมไอสัตว์
วิ่งไม่ได้ด้วย
เออ เออเออ
อืม
น่าจบแล้วแหละมากเลย
ไปแฮม กินชิ้น กินชิ้นเถอะ ไม่ไหวก็ไอตัวคานไม่ไม่รู้ใหญ่ๆไปไหน
เออ ไอ้เหี้ยทั้งใหญ่ทั้งขาวไอ้สัตว์
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โคตรแม่งเลย
แล้วก็ขาวอีก
เออ ไอ้เหี้ย
ผมอย่างเยอะเลย ทำมันโลกเลยอะ
เชี่ยคือกูกรี๊ดแบบ <chuckles>
โอเคเดี๋ยวจะไปดูเสียงกล้ากรีดตอนอัดคลิปไว้อยู่
ถามจริง